สวัสดีครับทุกคน นี่มีอะไรให้ดูด้วย เห็นอะไรไหม ใช่แล้วมันคือ Titan Speakerman ไปแลกมาเลยอ่ะ นี่แล้วก็ได้อะไรอะ Spider Camera มาด้วย อืม นี่แหละ ไปแลก โอเค แล้วก็จะเทศกับเราดูดิ เอาอะไรมาเทศ วันนี้เราจะเอาเป็นสองตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้กับตัวนี้ ดูดิ เราจะเอาอะไรมาเทศ ซ้ำไหม อืม นี่เอาเข้าไปเลย ไม่ยอม รับ ไหน อืม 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 แล้วตอบว่า no อืม เงียบไปสักสักพักหนึ่ง โอเค เราตอบตัวนี้เข้าไป เอ๊ะ ฉันจะได้ว่าฉันมีแล้วนะ เอาไปไปนี่ไป เห็นนี่ไหม แล้วแกเห็นนี่ไหมฉันไม่ต้องการ เข้าใจแล้วนะ แล้วผมก็ได้จะทำการไปฟาร์มเงินต่อ ไป แล้วนี่ก็คือการฟาร์มเงินของผม เออ คิริโตะทำงานได้ดีมาก ได้ฟาร์มเงินอย่างบ้าคลั่ง เป็นเวลา สี่ร้อย ล้านปีแล้ว และผมก็ได้วาง ลาทีวีแมนมา ดูเหมือนว่าจะมีชาวดอมดอม yes yes มาแล้วนะเนี่ย ยินดีต้อนรับครับ ผมรับได้เสมอ ดูนี่สิ มา มาเลีย เรียงลำดับมาเลยเนาะ แกเจอ คิริโตะสองตัวเลย แต่คง แต่คงไม่เจอดีมานานแล้วสินะ จะต้องตายแน่ๆไม่เจอดีมานานแล้วอ่ะ เออฆ่าสไปเดอร์สกิบิดี้ทิ้งไปเออรอดมาได้ไงวะ ถึงแม้ผมจะมีการทำลิฟต์ก็เถอะ แล้วผมก็ได้วางรับทีวีแมนทำให้ผมรู้ว่ามันยังไม่พอ วางคิริโตะเพิ่ม ใช้ความสะดวกแบบนี้แหละ ขั้นตอนสุดท้ายคือการ ลบ ลบทิ้งไปให้หมด เพราะเราจะต้องใช้ตัวนี้ ก็คือ ไททันสปีกเกอร์แมนยังไงล่ะ อืมรู้สึกดีนะเนี่ย อ้าว ทิ้งเลย วาง วางคิริโตะเพิ่ม นี่แหละดีแล้ว ดูเราด้วย เราต้องทำการวางลัทธิแมนลง เราสายลำของให้หมดเลย ดีเจ Toilet เจ็ด ดีเจ Toilet มาแล้ว โอเค ผมจะเจอรุ่นนี้ไปเหรอโอ้มาเป็นแถวเลยนี่ว่า จะกันโอ้โห เหลือเลือดแค่นี้ ดูสิ อ่า โอ้ ผมต้องเพิ่มละที่เข้าไป เยี่ยมเลย ไปเลย โอเค เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ไม่นะ เป็นเราแน่ จมือมาทำลายฐานฉัน สงสัยต้องเพิ่ม เลือกก่อน โดนยิงแน่ๆ เยี่ยมกระหม่อมใช้มือ แค่นี้ก็ตายแล้ว ตอนนี้ก็ด่านที่ยี่สิบเก้าแล้วตอนนี้ก็ด่านที่สิบเก้าแล้ว อืม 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 โอ้ก็ดีเนาะ ตอนนี้ก็ได้ด่านที่ยี่สิบแล้ว โอเคบอสเกิดแล้ว บอสจีแมนหน้าเกม บอสไทยลี เลย จะตื่นนั่น ว่าง ค่อนข้างใช้สมาธิ อืม เดี๋ยวไปหมด แกไม่รอดแน่อย่างนี้ อืม เริ่มตาย ตายแล้วบอสจีแมนตายแล้วเย่ โอเคทุกคนทีนี้เราก็จะไป สุ่มตัวละครกันเอาเงินจากประเทศเรา หลังจากที่ไปฟาร์มเงินมาแล้ว หลังจากที่ไปฟาร์มเงินมาแล้วเราก็เออไปสุ่ม ตัวละครเถอะให้ตัวละครเหรอ สุ่มตัวละครเอาเงินไปสุ่มตัวละคร นี่นั่นไงเจอแล้ว เออใช้ตังค์เท่าไหร่วะ ไหน เธอเล่นทีวีแมนได้อัปเกรด ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งครั้งเหรอโอเค ซุ่ม What the hell ไม่ดีเลยอะทุกคนยกซุ่มอีกอ่ะอืม ทำไมกันนะ ดวงสวยชิบเป่งเลย โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายก่อนนะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ